สวัสดีครับวันนี้ วันที่ 14 เมษายน 2016259 นะครับโปรโมชั่นหลังจากนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของราคานะครับ ของ ธนาคารกับ ผู้ให้บริการนะครับ โอเควันนี้ก็จะมา สอนวิธีการถอนเงินจาก TrueMoney Wallet นะครับ ให้เป็นเงินสดนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารซึ่ง เฉพาะธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยเท่านั้นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับผมก็จะมี2ส่วนนะครับ เราต้องมีบัญชี TrueMoney ก่อนนะครับ แล้วก็มีเงินในบัญชีนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะโอนได้สูงที่สุดเนี่ยคือ 10,000 บาทนะครับกับค่าธรรมเนียมนะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับอีก5บาทนะครับก็หมายความว่าเราโอนได้ 10,000 บาทต่อครั้งนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียม5บาทนะครับ แล้วก็ท่านก็ต้องมีบัญชี mPAY ด้วยนะครับ mPAY ตรงนี้นะครับท่านต้องผูกไว้กับ B-Saving ของ CIMB ไทยนะครับซึ่งผม ได้สอนวิธีสมัครไว้ให้แล้วใน ตัวคลิปที่ผ่านมานะครับ จะมีการ์ดลิงก์ให้ดูนะครับย้อนไปดูใน Channel ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้สมัครยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามีเบอร์ AIS นะครับแนะนำเป็นเบอร์ AIS นะ มันจะสะดวกกว่านะครับ ก็ จริงๆมันก็คือการโอนเงิน ข้ามค่ายแหละเพียงแต่ว่า mPAY ของเราเนี่ยมันเป็น mPAY แบบ พิเศษเท่านั้นเองที่จะถอนเงินออกมาเงินสดได้ นะครับ ตัวนี้นะครับก็วิธีการตรงนี้เนี่ยมันจะดีกว่าการที่เราถอนเงินจาก TrueMoney โดยตรงนะครับเพราะว่าอะไร ประการที่1นะครับถ้าเราถอนจาก TrueMoney โดยตรงนะครับเราจะได้เงิน วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็เสียค่าธรรมเนียม15 บาทนะครับแต่ถ้าวิธีนี้นะครับ เราเสียค่าธรรมเนียม5 บาทนะครับเฉพาะ ช่วงนี้เท่านั้นนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งได้เงินเร็วด้วยนะครับแล้วก็ ถูกกว่าด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ไปสมัคร mPAY กับ B-Saving ที่ ธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยหรือสมัคร Online ก็ได้นะครับ ก็เข้ามาที่มือถือนะครับผมจะใช้แอปมือถือนะครับ ตอนนี้มาดูเงินใน ตัว ซีไอเอ็มบี ก่อนนะครับ ก็คือ ซีไอเอ็มบี ตัวนี้ผมจะผูกกับ mPAY นะครับลองดูเงิน ตอนนี้ยอดเป็นศูนย์นะครับ ยอดเป็นศูนย์อยู่นะครับสังเกตว่า ยังไม่มีเงินเลยนะครับตัวนี้ผมเอาเชื่อมกับ mPAY ไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาที่ TrueMoney นะครับ ล็อกอินเข้าไปปกติ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 10,000 กับอีก200 บาทนะครับ คราวนี้ก่อนจะโอนเนี่ยเราก็ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ ของ TrueMoney นะครับ ตรงนี้นะครับไปที่ Setting ก็จะเห็นว่ามันจะมีตรงโอนเงินข้ามค่ายตรงนี้นะครับ เข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ข้อมูลนะครับก็คือ eWallet ที่ใช้รับเงินณปัจจุบันนะครับก็เราก็ใส่ Wallet by truemoney นะครับ ใส่ข้อมูลส่วนตัวเข้าลงไปนะครับ ก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีข้อมูลตรงนี้ ขึ้นมาให้นะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ นะครับเราก็ไปที่โอนเงินนะครับ ก็สามารถที่จะโอนไป mPay หรือแจ๋ว Wallet ได้นะครับแล้วก็มาเลือกอันที่2เลย เห็นไหมครับเขาจะบอกว่าเงินเข้า บัญชีผู้รับทันทีนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรของ mPay ที่ลงทะเบียน Bit Saving เอาไว้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ก็จะเห็นว่ามีค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ5 บาทนะครับ แล้วก็ ใส่ SMS นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เขา จัดการระบบก่อนนะครับตอนนี้ TrueMoney ก็จะโอนไปที่ mPay นะครับซึ่งผูกกับ Bit Saving นะครับเท่ากับว่า คุณเสีย ค่าธรรมเนียมจาก TrueMoney นะครับแค่5 บาทนะครับแล้วก็ได้เงินสดเลย นะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ว่าเข้าบัญชีไหมนะครับ เข้ามาดูที่ CIMB Click นะครับเมื่อกี้เป็น0 บาทเนาะอันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเงิน เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันว่า ได้เงินสดมาแล้วนะครับ รวดเร็วมากภายใน ไม่กี่นาทีเองนะครับ ถ้า ถอนเงินสดโดยตรงจาก TrueMoney เข้าธนาคารนะครับ ท่านก็จะเสียเวลา ข้ามวันนะครับ แต่ถ้าวันศุกร์เนี่ยก็จะข้ามเสาร์อาทิตย์ก็จะ ติดอีกวันหนึ่งนะครับ อีก2วันพูดผิดนะครับ อีก2วันอันนี้แต่ว่าวิธีนี้นะครับ ถ้าท่านมี mPAY ด้วยมี True Wallet ด้วยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะได้เงินเลยนะครับ เป็นวิธีที่รวดเร็วมากนะครับ แล้วก็คุ้มมากนะครับ แต่ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ย ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับ 5 บาทนะครับ แต่ว่า หลังจากช่วงหมดโปรแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบไลค์แชร์ Subscribe นะครับ หรือว่าสนใจโฆษณาของ YouTube ก็สนับสนุนกันได้นะครับตามสะดวกนะครับ